โชคดีทันตาเห็นแล้วไผ่ พาทิศนั้นก็ได้โพสต์ชื่อแฟนได้ดี ชีวิตดีขึ้นหลังจากแฟนสาวใช้สิ่งนี้ไว้ติดตัวโชคดีทันตาเห็นแล้วไผ่ พาทิศนั้นก็ได้โพสต์ชื่อชื่อแฟนไว้ดีในชีวิตก็ดีขึ้นหลังจากมีแฟนสาวไทยนำสิ่งนี้ไว้ติดตัว และเป็นไม่เชื่อก็ต้องเชื่อสำหรับนักแสดงหนุ่มอย่างไผ่ พาทิศนั้นได้โมเมนต์ความน่ารักและก็ได้แชร์คอมเมนต์น่ารักร่วมเฟรมกับแฟนสาวน้ำตาลพิชญาและก็การใส่เครื่องประดับและเป็นเครื่องที่รางโดยนำโชคที่สาวน้ำตาลนั้นชอบไว้ในติดตัว ซึ่งหลังจากที่ใส่เครื่องรางนี้ขึ้นและขอมือแล้วแต่ก็เจ้าตัวนั้นถึงสัมผัสถึงความโชคดีที่ได้แบบทันตาเลยเห็นแล้วด้วยในทีเดียวค่ะ โดยก็ในอินสตาแกรมของส่วนตัวไผ่นั้นก็ได้โพสต์ภาพตัวเองในรูปที่เท่ๆและอวดเครื่องประดับและข้อมือที่แฟนสาวมอบให้เป็นกับเช่นเดียวกันแคปชั่นว่าเชื่อแฟนมั่นได้ดีแบบนี้ฮ่าฮ่าตั้งเล่าเกมและราวที่แล้วต่อตกรอบแรกเลยจ้าราวกับว่าจะอยู่จนสุดท้ายและสงสัยว่าต้องใส่ทุกวันเลยล่ะคะทำเอาแฟนๆต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่อย่างเช่นทำดีละค่ะและข่าวเชื่อแฟนมาถูกทางแล้วค่ะเป็นหมอครึ่งดึงหรือเปล่านะคะเวลาทำอะไรไม่มีอะไรเลยแต่ได้เลยนะคะน่ารักมากๆค่ะขนาดกำกำลังดีเลยนะคะมุกใหม่สุดๆค่ะเป็นมงตลุดหรือเปล่าคะเวลาทำอะไรไม่ได้เลยค่ะทำให้หล่อจังเลยครับ